ใครชื่อนัท นัท ใครชื่อนัท ยกมือขึ้น ยกมือขึ้น มาแลบลิ้นสิ ไม่เห็นเลยแลบลิ้นหน่อย แลบลิ้นหน่อย ไหนแลบลิ้นเร็ว นัทแลบลิ้น ดูดูหนอ นัทแลบลิ้นเร็ว ชู่ชู่ก่อนชู่ชู่ เสียงดังต้อง เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ สนใจเลยผมหมามาขนาดนั้น เออหาของคันให้หน่อย มีผมงอกโอ้ยเบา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 มือนิดนึง อือ อืมตา คิ้วตา คิ้วตา ไหนจมูกอยู่ไหนจมูก อ่าปากอยู่ไหน อ่าหูอยู่ไหนหู อ๋อนั่นหัวไม่ใช่หูเครียดไหมลูก อ๋อจิ้มตาเจ็บ ใครชื่อนัทยกมือขึ้น ใครชื่อนัทยกมือเอ้ยเบ้าลูกเบ้า โอ้ยเจ็บ คิสมาไหมยัง โอ้ยทำตาสองชั้นให้เหรอลูกมีแล้วไม่ต้อง นวดหน้าหน่อย แลบลิ้นสิแลบลิ้น แลบลิ้นเอ๋ <laughs> ยิ้มหวานยัง คิสมามาเออยิ้มหวานสุดๆคิสมามายังอ่ะอืม นัดคิสมามา นะคิสมามาหน่อยสิ คิสมามา เอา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 คิสมามาเร็ว เย็นเย็น ชื่ออะไรลูกโอ้ยชื่อนัทครับ อืม ว้าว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 ยกมือขึ้นยัง ใครชื่อนัทยกมือขึ้น หลายรอบแล้วนะหลายรอบแล้วนะ ตกใจตกใจ คิสมามาอยากให้คิสมามา ตกใจตกใจ เสยผมยัง นี่เสยดีๆสิ นี่เครียดด้วยแล้วเครียดได้ไหม พอแล้วเนาะ ยิ้มหวานให้กล้องหนึ่งที ยี่ฮ่าอีกทีหนึ่งยิ้มหวาน นี่นี่ยิ้มหวานเร็ว ยิ้มหวานเร็ว อ่ะจิ้มจิ้มจิ้มปิดบ๊ายบาย